มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคะ มีน้องๆอยากให้กินตำซั่วตีนไก่นะคะ โมก็เลยใส่กุ้งสดมาด้วยนะคะ แบบแซ่บมากเลยวันนี้มาแซ่บๆอีกแล้ว แล้วก็มาแถมกับเห็ดโคนญี่ปุ่นผัดน้ำมันหอยนะคะ อันนี้โมทำเองนะ แล้วก็มีผักคอส แล้วก็หน่อไม้นะคะ มาเลยมากินกันเลยค่ะ หาอะไรมานั่งกินด้วยกันนะคะ อืม อืม กุ้งแบบ หวาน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 มาก อืม ชีส อืม อืม อร่อย ราดน้ำก่อน อืม อืม หน่อไม้หวาน อูมามิ หวาน อืม เห็น ขาพี่จะจุ้งแต่ไม่เห็นหน้า พี่จุ้งเป็นพระเอกในดวงใจของแม่ตลอดกาล แล้วพี่จุ้งก็ขี้ซน เปิดประตูออกไปได้ อย่างนี้มันเปิดประตูออกไปได้แล้วนะทุกคน ค่อยๆแบบแซะแซะประตูมันล็อกไม่ได้ไง ประตูระเบียงอะ หน้าตีจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บมากทุกคน เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรส มีน้องๆขอนั่นแหละว่าแบบอยากให้กินตำซั่ว แสดงว่าคนชอบดูคนกินเส้นๆเนาะโมก็ชอบนะ ดูคนอื่นกินเส้นอ่ะมันน่าอร่อยดี สายเส้น ขนมจีนก็คือสองก้อนใหญ่ๆอ่ะ ปกติโมจะกินแค่ก้อนเดียวไง อันนี้โมลวกสองก้อน เผื่อน้องนิวด้วย ไม่เจ๋ อืม ไหม ลองดู ได้โปรตีนจากตีนไก่ ได้คาร์โบไฮเดรตจากขนมจีน ผัก แล้วก็กุ้งนี่คืออะไร แคลเซียม ใช่ปะ
แล้วกินตรีนเนี่ยได้อะไร
ได้ตรีนไง
อืมแซ่บแซ่บ
บอกเลยใครได้กินฝีมือโมแล้วก็คือแบบ
ติดใจ
มีบุญอะ ใครถ้าได้ได้กินฝีมือโมก็คือติดใจทุกคนนะโมรับรองเป็นประกัน
แล้วถ้าแบบ
ใครไม่อร่อยให้มาถีบหน้าเลย
ถ้า บี ที เอส ได้กินอ่ะ ก็คงจะแหวะ
ทำไมถึงแบบ
มันไม่ใช่รสชาติคนเกาหลี
ทำไมต้อง บี ที เอส มากินฮะ
ก็เธอดูทั้งวันทั้งคืน
เออ ทำไมตีรู้อะเขาก็สายแอบดูนะ
อืม
บางทีเขาดูเยอะไปเขาก็เขาก็กลัวตีหึง
ไม่หึงหรอก
ทำไมไม่หึง
เพราะความชอบเธอ
ถ้าสมมติว่าวีมาชอบเขาอะ
วีไวโอเลตอะเหรอ
ไม่ วี วี บี ที เอส อะ แบบแบบมาจีบเขาอะ
แล้ว อืม
แล้วแบบเธอกลัวเขาจะชอบเขาไหม
ไม่
ทำไม
ก็ไม่ทำไม
อ๋อ ไม่หึงเลยเหรอ
ไม่
แล้วถ้าเผื่อเขา เขาไปกับเขาอะ
ก็ไป
เฮ้ย
ยังจะกลับมา <laughs> ก็คงไม่กลับหรอกนะ
ก็คือแบบ เสื้อผงเสื้อผ้าไม่เอาเลยอะ ไปแต่ตัว
เธอไปทำเขาเสียอนาคตหมด
ทำไมอะ
เขามีอนาคตที่ดี มีแฟนแล้ว เดตติ้งเขาตกนะรู้ไหม
อืมจริงๆถ้าเป็นพวกศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เบิกเขาห้ามมีแฟนด้วยมั้ง
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเขาไม่รู้อะ
อาจจะเป็นกฎถ้าเป็นศิลปินอย่างเงี้ยก็คือห้ามนั่นห้ามนี่ก็คือก็คือหลักๆก็คือชีวิตเวลาชีวิตไม่มีอะส่วนตัวเวลาส่วนตัว
โหอร่อยมากอะ
ต้องตัดทิ้งไปเลยอะเนาะ ตีก็คงเป็นไม่ได้หรอก
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นศิลปินอะ
โอ้ยคงเป็นไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้มีความสามารถเลย
โมอิ่มแล้วนะทุกคนจุกมาก
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
กุ้งก็อร่อยกุ้งคือวันนั้นนะ
เดี๋ยวเขากินที่เหลือเองเธอปิดคลิปไปเลย
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะไปแล้วกับตำซั่วตีนไก่กุ้งสดนะคะนี่บอกเลยว่าแซ่บมากนะคะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวให้นิวเก็บนะคะ
อืม
โมอิ่มแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่อง
มีนาว
มีนาวนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย มีนาว
โอ้ยเกะกะจริงๆเลย คนจะกินของอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนว่าโมเริ่มปลูกผักแล้วนะทุกคน โมชีวิตโมว่างใช่ปะ ก็คือว่างอะเหงาๆเนาะช่วงแบบช่วงกักตัวช่วงโควิด
อ้าวแล้วบอกว่าจะบอกคลิปหน้า นี่ก็จะเล่าหมด
ไม่ก็เกินเกินเกินก่อนไงว่าโมอะได้สั่งได้สั่งชุดปลูกผักมาแล้วก็จะเอามาปลูกนอกระเบียงเดี๋ยวถ้าแบบอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนที่มันโตแล้ว
ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นเลย
หรือว่าจะตายวะ ถ้ามันโตมันก็จะมีความรู้สึกภูมิใจนะ ว่าเราทำได้
แล้วคือเราต้องกินมันปะหรือว่าเรารักมัน
เราต้องกินมัน
อ้าว
จะจะได้ไม่ต้องออกไปตลาดไง
กินมันก็ติดเหงือกอ่ะ
กินเผือกก็ติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งเผือกกินทั้งฟัน
<laughs> ใช่
มันปิดไฟนะ
ปิดไฟแล้วเขามองเห็นไหม
เห็นดิถ้าถ่ายอยู่ไหมล่ะ
อืม ถ้าไม่เปิดไฟก็คือเป็นแบบเนี้ย ถ้าดู
ปากดำปะ
ไม่ได้ปากดำอะดำทั้งตัว
โห กล้องไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
<laughs> ช่วยมันก็ต้องปรับอีกแบบนึง